ครับหนึ่งสองสาม
พักโยพีเค
โล่เงินในนุ่นโล่ทองนะ มาทีก็เป็นคู่นะซ้อมอยู่ที่เดียวกันนะ
ครับ ซ้อมที่เดียวกัน
กี่วัน
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
สามเราน่าจะชกมวยก่อนเขาไหมพี่น้องกัน
คนนี้โชคก่อน
อ๋อชกก่อนในเราเวทมันใหญ่ขึ้นนะเราร้อยวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
ร้อยสิบเจ็ดเดี๋ยวเราช่างประช้าเป็นไง เกินขาดไปเท่าไหร่
ขาดมาปอนด์หนึ่ง
นิดนึง ก็คือเวทนี่ไม่เคยชกแน่แสดงว่า
ครับ ไม่เคยชก
ครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ
ปกติเวทของเราเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
อ๋อร้อยสิบหกแต่นี่วันนี้ปล่อยขึ้นมาชกร้อยสิบเจ็ดนะ
ครับ
สามฟอร์มหลังเป็นไงบ้างผลงานเรา
ชนะชนะตาต้าครับ
แล้วก็
แล้วก็ชนะน็อกยอดเก่ง
วันนี้เราเจอใครเนี่ย
ชนะตาอันเจอตาต้าครับ
อ๋อเจออีกครั้งหนึ่งเคยชนะเขามาแล้ว
ครับ ครับ
ว่าให้เขามาแก้มือนะเอาเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ห้าสิบเจ็ดครับ อายุสิบห้าครับ
เราสไตล์ยังไงมวย
มวยฝีมือครับ
คู่ต่อสู้ที่ชกกันมาแล้วเขาเห็นอะไรมันมันยังไงเขาเป็นมวย
เขามวยเข่าครับ
เขากับฝีมือนะ
ครับ
วันนี้เอาอะไรไปงัดเป็นเหมือนเดิม สู้เหมือนเดิม
แข้งครับ
แข้งซ้ายหรือขวา
ทั้งสองครับ
เราไวกว่าเขาเราเขาเราเขาไวกว่าเรา
เราไวกว่าเขา
ไวกว่านะถ้าช้ากว่าก็น่าจะไม่เข้าวินนะอ่าลูกหลานจากจังหวัด
ครับ หนองบัวลำพูครับ
อ่ะฝากคนหนองบัวลำพูเลยครับ
ฝากชาวจังหวัดหนองบัวลำพูช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคก็มาน้องชายนี่ครับโล่เงินโล่ทองเรียบร้อยแล้ว
นะครับ ตาตาพอหลักบุญครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พอหลักบุญครับ
อยู่ที่จังหวัด
ขอนแก่นครับ
เราอยู่ที่นู่นเลย มีใครเป็นคู่ป้าคู่ซ้อมบ้างอยู่ที่นั่น
พี่ๆในค่ายครับ
พวกพี่ๆในค่ายนะพวกพี่มีใครบ้างอยู่ที่นั่น
ปังตอปฏิหาร
อืมก็พวกพี่ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
ชายล่า
อยู่ที่นั่นหมดแล้ว
ใช่ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่นู่นเลยเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบหกปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
และเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบหกครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
อืมวันนี้เรามาต่อยกับโล่เงิน เคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียว
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ที่ราชดำเนินครับ
รามเนินแล้วผลเป็นไง
แพ้ครับ
ออกภาพแพ้คะแนนเขามา วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกวันนี้มาต่อยร้อยสิบเจ็ด
ครับ
ถ้าเกิดเช้านี้ความเช้าหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดหนึ่งครับ
ประมาณเท่าไหร่คิดว่า
อืมไม่รู้
ประมาณประมาณจุดห้าจุดหกประมาณได้
ครับห้าห้า
อ๋อก็คือเหมือนมาวิ่งยามเช้าเนาะ
ใช่ครับ
ร่างกายตัวนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยสมมติแข็งแรง
ครับ
และล่าสุดเลยที่เราต่อยไว้ก่อนจะมาถึงไฟต์นี้ เราต่อยไว้ใคร
ธนูทองครับ
ธนูทองเป็นไงบ้าง
ชนะครับ
อ๋อชนะธนูทองมา วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดเนี่ยครับ
ร้อยสิบเจ็ดนี้เลยแล้วก็มาต่อไฟต์นี้เลยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
อืมร่างกายตอนนี้ก็คือสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาล้างตา
ใช่ครับ
พร้อมมาเอาชนะ
พร้อมครับ
คืน พกน้ำยาล้างตามาป่ะพกป่ะ
โทษครับ
พกมานะอ่าเย็นนี้พร้อมมาเอาให้เขาล้างเลย
ครับ ครับ
โอเค ไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
สามครับ
สามโลได้ เราต่อยมวยมารู้หมดตอนนี้เท่าไหร่ละ
ห้าสิบกว่าไฟครับ
เราคนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวอุบลช่วยช่วยเป็นกำลังใจครับ เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่นะ วันนี้ต่อยคู่ที่สองช่องถูกอ่า
ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม